สวัสดีครับ ผมดุสิตเอื้อมนวย วันนี้จะมาแนะนำวิธีการขนส่งปลากัดในเชิงการค้า ตั้งแต่การเตรียมน้ำ การบรรจุปลา การแพ็คปลาลงในกล่องนะครับ เพื่อให้การขนส่งเกิดขึ้นอย่างราบรื่น ปลามีสวัสดิภาพที่ดีนะครับ ปลาสามารถอยู่รอดได้ตลอดระยะเวลาในการขนส่ง เรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยนะครับ การเตรียมน้ำสำหรับปลากัดนะครับ น้ำที่ใช้สำหรับการขนส่งปลากัดต้องเป็นน้ำสะอาดนะครับ ที่มาจากแหล่งเดียวกันกับแหล่งเลี้ยงปลากัดนะครับ ต้องมีอุณหภูมิใกล้เคียงกันนะครับ น้ำต้องผ่านการพักและมีการให้อากาศอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีปริมาณออกซิเจนเพียงพอ ถ้าในการประกอบธุรกิจนะครับ ที่เราต้องการลดความเสี่ยงในการสูญเสียขึ้นระหว่างการขนส่งนะครับ อาจจะมีการใช้สารเคมีเพื่อควบคุมเชื้อโรคในระหว่างทางนะครับ สารเคมีที่นิยมใช้ตัวหลักเลยก็คือกลุ่มของอะคริฟาวินนะครับ แล้วก็อาจจะมีสารในกลุ่มที่ลดความเครียดในกลุ่มของยาสลบนะครับ ได้แก่พวก เอ็ม เอส ทู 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 หรือไม่ก็ควิดีนซัลเฟตนะครับ แต่ตัวที่นิยมใช้และหาซื้อได้ง่ายก็คือกลุ่มของน้ำมันกานพลูนะครับ โดยอาจมีการใช้เกลือแกงนะครับ หรือโซเดียมคลอไรด์ที่ระดับความเข้มข้นประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อลดการสูญเสียแร่ธาตุในระหว่างการขนส่ง ปริมาณน้ำที่ใช้ในการขนส่งแบบถุงพลาสติกเนี่ยผมขอแบ่งปลาออกเป็นสองกลุ่ม ก็คือปลากัดกลุ่มคีบสั้นนะครับ จะใช้สัดส่วนระหว่างน้ำกับอากาศที่ประมาณ หนึ่งต่อสาม นะครับ ปริมาณน้ำที่ใช้ประมาณ หกสิบ มิลลิลิตร ส่วนในกลุ่มของปลากัดคีบยาวจะใช้สัดส่วนของน้ำที่อยู่กับอากาศนะครับ ประมาณ สามต่อห้า นะครับ ปริมาณน้ำที่ใช้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเข้าสู่การสาธิตวิธีการบรรจุภัณฑ์ปลากัดนะครับ เบื้องต้นผมก็จะขออธิบายในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการบรรจุปลาเบื้องต้นก่อนนะครับ ครับถุงที่เราใช้ก็จะมีสองประเภทนะครับ ก็คืออันแรกก็คือ สามคูณสิบสอง นิ้วนะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็น สี่คูณสิบสอง นิ้วที่นิยมใช้กันสำหรับแพ็คปลากัดนะครับ ถุงสี่คูณสิบสองเนี่ยจะมีแบบที่มีแถบสีไว้ด้วยนะครับเพื่อลดความเครียดที่เขาจะแบบเจอหน้ากันในระหว่างการขนส่งนะครับต่อมาก็จะเป็นวัสดุที่ใช้คลุมถุงนะครับนะครับก็อันแรกเลยที่ใช้มากๆก็จะเป็นกลุ่มของพวกกระดาษนะไม่ว่าเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์หรือกระดาษ เอ สี่ ใช้แล้วนะครับเราก็สามารถใช้นำมาห่อถุงหลังจากที่เราแพ็คแล้วอันต่อมาก็จะเป็นใบตองนะครับนะที่เราพบได้ทั่วไปนะครับถ้าสามารถสะดวกหรือหาได้ก็ใช้ใบตองก็ได้นะครับ และอีกแบบหนึ่งก็เป็นกลุ่มของพวกกล่องบรรจุอาหารเช่นกล่องโฟมนะครับอันนี้ก็สามารถใช้ ห่อถุงเสร็จแล้วก็ใช้ปิดคลุมนะครับแล้วก็สามารถช่วยล็อกไม่ให้ถุงปลากัดเคลื่อนที่ในกล่องพัสดุได้ นะครับ อุปกรณ์ต่อไปนะครับที่นิยมใช้ระหว่างการขนส่งก็คือกลุ่มของสารเคมีเนาะก็จะมีอยู่สองตัวนะครับที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายก็คือตัวแรกที่ใช้ในการควบคุมเชื้อระหว่างทางก็กลุ่มของยาเหลืองหรืออะคริฟาวินนะครับตัวที่สองก็จะเป็นกลุ่มของสารลดความเครียดหรือยาสลบ นะครับก็จะใช้สองตัวนี้โดยผลิตภัณฑ์สองตัวนี้หาซื้อได้ทั่วไปนะครับตามร้านขายวัสดุปลาสวยงามต่อมานะครับก็จะเป็นอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับที่ใช้นะครับอันแรกก็คือ แก้วนะครับที่เราระบุปริมาตรน้ำไว้นะครับว่าปลาคีบยาวปลาคีบสั้นนะครับแล้วก็เป็นสวิงขนาดเล็กสกอตเทป นะครับ แล้วก็กรรไกร นะครับ เบื้องต้นก็จะมีอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมประมาณเท่านี้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการสาธิตการแพ็คปลากัดกันเลยดีกว่านะครับนะ ที่ผมจะเริ่มสาธิตตั้งแต่แรกก็คือถุงไซส์สี่นะครับหรือสี่คูณสิบสองนิ้วนะที่มี แบบสีแถบสีนะครับเพื่อลดการตกใจนะครับ อันนี้ตัวแทนของปลากัดที่เราจะใช้ในการสาธิตก็คือกลุ่มปลากัดคีบยาวนะครับปริมาตรน้ำที่ผมใช้ก็อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นะเบื้องต้นก็คือเปิดปากถุงแล้วเราก็เติมน้ำในปริมาตรที่เรากำหนดไว้นะครับ ปลากัดที่เราใช้ก็คือเราต้องอดอาหารมาแล้วนะครับอย่างน้อย สองถึงสาม วันนะครับเราก็ค่อยๆช้อนปลากัด นะ นะครับแล้วค่อยๆใส่ไปในถุงนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จับ ทิศตรงกันข้ามกับขอบเขานะครับแล้วค่อยๆรวบ นะแล้วก็มือข้างหนึ่งนะครับล็อกไว้แล้วทีนี้ก็มือข้างหนึ่งนะครับค่อยๆลูดลงมานะครับนะให้เห็นว่ามีอากาศนะแล้วหลังจากนั้นเราก็ปล่อยมือแล้วค่อยๆหมุนนะครับ นะครับค่อยๆหมุนตัวถุงพลาสติกโดยมือเราก็ยึด ตัวนั้นไว้นะครับจนตึงนะครับนะจนถุงตึงนะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ตัวเขาเนี่ยแหละครับเป็นตัวมัดไม่จำเป็นต้องใช้หนังยางนะครับก็คือใช้ตัวเขาคล้องพันแล้วก็สอดลอดกลับมา นะครับโดยจับปลายแล้วก็ค่อยๆลูดนะครับตัวปม นะ เบื้องต้นเราก็ได้ถุงหนึ่งชั้นนะครับที่เป็นลักษณะนี้นะครับนะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ถุงขนาดเดียวกันนะครับอีกใบหนึ่งนะเพื่อทำการซ้อนอีกหนึ่งชั้นนะครับโดยเทคนิคง่ายๆก็คืออาจจะสวมยากเราอาจจะต้องขยายปากถุงนิดนึงนะครับโดยใช้แรงออกแรงหน่อยนึงนะครับ แล้วก็นำถุงที่เราแพ็คปลากัดเมื่อกี้นะครับโดยการสวมก็คือกลับทิศลงไปเอาหัวนะครับปักหัวลงไปในถุง ที่เราทำการปรับขนาดปากไว้เมื่อกี้นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับมันอาจจะใส่เข้ายากนิดนึงนะครับแล้วก็มีทริคที่สำคัญก็คือเราจะต้องไล่อากาศระหว่างถุงชั้นแรกกับถุงชั้นที่สองให้หมดนะครับส่วนใหญ่อากาศก็จะติดอยู่บริเวณนี้วิธีการก็คือเราก็จับบริเวณปากถุงหลวมๆแล้วเราก็ค่อยๆเอามือ ค่อยๆบี้บริเวณนี้อากาศก็จะค่อยๆหมดออกมานะครับทีนี้ขั้นตอนเหมือนเดิมเลยนะครับเราก็จะทำการดัน แล้วก็ดัน ให้มาถึง ถึงตัวถุงชั้นในนะครับแล้วเราก็ค่อยๆหมุนนะ พอรู้สึกตึงมือนะครับพอรู้สึกตึงมือแล้วรู้สึกว่าแน่นแล้วเราก็ทำการมัดเหมือนเดิมนะครับก็ใช้ตัวเขาเองมัดตัวเองนะม้วนกลับมาแล้วก็สอดเข้า แล้วก็ดึงปมดึงปลายให้แน่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นได้ถุงสองชั้นนะครับทีนี้ก็จะเหลือนี้นะครับแล้วแต่เราจะเลือกจัดการไงเราตัดเลยก็ได้นะครับหรือว่าม้วนลงมานะครับแล้วก็ทำการแปะสกอตเทป นะครับเพื่อไม่ให้เกะกะนะครับเวลาเราบรรจุลงในกล่องไปรษณีย์นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็จะได้ถุงลักษณะรูปแบบนี้นะครับ ครับผมต่อมาเราก็จะเป็นการสาธิตในส่วนของปลากัดหางสั้นนะครับโดยรอบนี้ที่เราสาธิตเราจะใช้ถุงที่เป็นถุงสามหรือถุงสามคูณสิบสองนิ้วนะครับที่ไม่มีตัว ตัวสีหรือแถบสีนะครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องมีการห่อหนังสือพิมพ์เพิ่มขึ้นในขั้นตอนการแพ็คสุดท้ายนะครับ เบื้องต้นนี้ปลากัดหางสั้นเราก็จะทำการตวงน้ำนะครับในปริมาตรของปลากัดหางสั้นก็คืออยู่ประมาณหกสิบมิลลิลิตรนะครับ ใส่ลงไปในถุง ต่อมาเราก็จะทำการจับปลากัดนะครับ ที่เราพักไว้อดอาหารแล้วนะครับ ขั้นตอนก็คือนะครับอันนี้ก็คือปกติถุงเป็นอย่างนี้เนาะเราจับทิศตรงข้ามนะครับแล้วก็รวบปากถุง เสร็จเอามือด้านหนึ่งจับไว้นะครับแล้วก็ค่อยๆลูดลงมานะนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้แล้วเราก็หมุน นะครับจนรู้สึกว่าตึงมือนะครับเสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวเขาเนี่ยแหละครับมัด ต่อไปเราก็ซ้อนอีกหนึ่งชั้นนะครับนะถุงสามอาจจะช้อนยากหน่อยนะครับ เราก็จะขยายขนาดปากถุงก่อน แล้วก็พับนะครับเอาหัวถุงนะครับทิ่มลงไป เช่นเดิมนะครับเราต้องไล่อากาศที่อยู่ก้นถุงออกนะวิธีการก็คือเราจับตรงนี้หลวมๆนะครับแล้วก็ค่อยๆดันอากาศออกไป พร้อมกับมือที่เราดันตัวถุงใบแรกเข้าไป ก็เสร็จสับแล้วก็ได้อย่างนี้ก็ก็จะบี้ๆอย่างนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับเราก็หมุนถุง นะครับจนตึงนะครับ แล้วก็ทำการมัดปากด้วยวิธีเดิม อ่าอ่าอันนี้เราก็จะเสร็จแล้วใช่ไหมเห็นไหมครับแต่เนื่องจากเราไม่มีแถบสีนะครับเราก็ต้องหาวัสดุที่มา ล้อมเขานะครับเพื่อเป็นฉนวนด้วยแล้วก็เพื่อลดการตกใจของเขาระหว่างการขนส่งด้วยก็จะมี สองแบบก็อาจจะใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับหรือว่าใบตองก็ได้เบื้องต้นผมขอใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับก็ตัดกระดาษหนังสือพิมพ์ในขนาดที่พอเหมาะนะครับที่ เราคิดว่าห่อถุงแล้วก็มีขนาดพอเหมาะ ก็คือจะห่ออย่างนี้ นะครับแล้วก็ล้อมรอบอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ก๊อซเทปนะครับสกอตเทป ปิดนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะทำการบรรจุถุงนี้ลงในถุงที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับปกติถ้าถ้าเราใช้ถุงสามแพ็คเราก็จะใช้ถุงสี่นะครับที่มีขนาดสี่นิ้วเนี่ยทำการซ้อนเขาอีกหนึ่งชั้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับก็ไล่อากาศนะครับนะ แล้วก็ทำการมัด ก็จะได้แพ็กเกจในลักษณะนี้นะครับที่ เราใช้ถุงที่ไม่ได้มีตัวแถบสีเราก็ใช้หนังสือพิมพ์แทนนะครับ ครับสำหรับถุงที่ไม่มีตัวแถบสีนะครับที่ไว้ป้องกันไม่ให้ไม่ให้เขาเจอกันแล้วเกิดความเครียดเนี่ยเราก็จะใช้พวกหนังสือพิมพ์หรือใบตองนะครับอันนี้ก็คือเราใช้หนังสือพิมพ์นะที่ใส่ไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับโดยการใส่หนังสือพิมพ์เนี่ยบางทีเราอาจจะสามารถชุบน้ำหรือไม่ชุบน้ำก็ได้นะครับถ้าเราชุบน้ำเนี่ยเราก็มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยเป็นฉนวนในการลดลดอุณหภูมิไม่ให้อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นหรืออุณหภูมิจากภายนอกเนี่ยมันมากระทบข้างในได้นะครับ